ถ้าให้ทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยทำธุรกิจอื่นดีกว่า <laughs> โอเค ประเด็นนี้น่าสนใจนะครับ และทำธุรกิจอะไรดีครับ ผมไม่ได้มองว่าธุรกิจเครือข่ายดีที่สุด แล้วก็ไม่ได้มองว่าธุรกิจเครือข่ายมันดีกว่าธุรกิจอื่นแต่อย่างใด แต่ผมมองว่าธุรกิจเครือข่ายนี้มันดีสำหรับผมยังไงมากกว่า เพราะสำหรับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เออมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ก็ได้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยนะ เราจะไม่เปรียบเทียบว่าอันนี้ดีกว่าหรืออันนี้ดีกว่า เนาะไม่เปรียบเทียบกัน เพราะว่าในแต่ละธุรกิจเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไปนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ผลลัพธ์ของธุรกิจนั้นๆเนี่ยมันตอบโจทย์คนทำมากน้อยแค่ไหน เออ ตรงนี้ดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อถ้าถามว่าธุรกิจเครือข่ายดีกว่าธุรกิจอื่นยังไง ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ หรือว่าธุรกิจอื่นดีกว่าธุรกิจเครือข่ายยังไง มันแล้วแต่มุมมองนะครับ แต่ธุรกิจเครือข่ายมันดีสำหรับผมยังไงบ้างดีกว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะฮะ คืออย่างแรกเลยนะ ที่ผมตัดสินใจทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็คือ มันมีโอกาสในการสร้างรายได้แบบ passive income คือเราทำไปสักระยะหนึ่งแล้วอะแล้วเราหยุดทำได้ เมื่อเราหยุดทำเนี่ยแต่รายได้มันไม่หยุดอะแต่เราต้องทำถูกวิธีด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่แค่สมัครนะ แค่สมัครแล้วไม่ทำอะไรอันนี้ไม่นับ นะครับ เราต้องทำอย่างถูกวิธีตามกระบวนการนะแล้วมีองค์กรมีสินทรัพย์ นะฮะ และเมื่อเราหยุดทำเนี่ยสินทรัพย์ยังคงสามารถทำเงินให้กับเราต่อไปได้ โดยที่เราเลือกได้แล้วว่าเราจะทำหรือไม่ทำแต่รายได้ก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าเราหยุดทำก็ตามอันนี้คือ passive income ที่การตลาดเครือข่ายให้ได้ นะครับ หลักๆเลยผมเนี่ยคาดหวังอันนี้นะอย่างที่สอง เพราะว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนน้อย ในมุมผมนะ ลองคิดง่ายๆนะว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะมีกำไรจากการทำธุรกิจในแต่ละวันเนี่ยเอาวันละ หมื่นห้าพัน พอ คิดว่าเราจะต้องลงทุนเท่าไหร่ในการเริ่มต้น เออ หลักแสนไหม <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับว่าธุรกิจอะไรนะครับแล้วนอกจากจะมีทุนในการเริ่มต้นแล้วยังมีฟิกคอร์สในแต่ละวันแต่ละเดือนอีก สมมุติวันนี้โอเคทำกำไรได้ละ หมื่นห้าพัน วันต่อไปต้องลงทุนลงทุนเพิ่มไหม เพื่อให้ได้กำไร หมื่นห้าพัน เหมือนกัน แล้ววันต่อไปต่อไปแล้วต่อไปล่ะ อ่ะก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับธุรกิจนั้นๆเนาะ แต่สำหรับธุรกิจเครือข่ายผมมองว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นหลักพันได้ แต่มีโอกาสสร้างรายได้วันละ หมื่นห้าพัน ในทุกๆวัน โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มอ่ะ อืมเอาแค่มีโอกาสก่อน มีโอกาสเป็นไปได้ และอาจจะไม่ได้ก็ได้ เออขึ้นอยู่กับแต่ละคนอีกถูกไหม ก็เหมือนกับธุรกิจอื่นนะเอาเข้าจริงเพราะการลงทุนไปสมมุติว่าลงทุนหลักแสน ก็ไม่มีใครมาการันตีรายได้ต่อวันเนาะว่าจะได้วันละ หมื่นห้าพัน หรือเปล่าเหมือนกัน ธุรกิจก็คือธุรกิจครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมมองของผมกับธุรกิจเครือข่ายก็คือลงทุนน้อย นะครับ นะซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีหลากหลายมุมมองมากเลยนะหรือว่าท่านใดที่มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะอืมเราก็จะได้มาแลกเปลี่ยนกันแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเอาแค่สองข้อหลักๆนี้ก่อนคือ passive income กับเริ่มต้นลงทุนน้อย นะครับแล้วมีรายได้ที่มันคุ้มค่า นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้แค่สองหัวข้อพอที่สำหรับผมนะ ธุรกิจเครือข่ายมันดีสำหรับผมนะครับเพราะเครือข่ายไม่ใช่ขายตรงนะ เครือข่ายก็คือเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม Story สวัสดีครับ